สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพ พี่น้องชาว YouTube และก็ พี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชม การถักไม้กวาดนะครับ วันนี้ไม่ใช่ไม้กวาดดอกหญ้านะครับแต่เป็นไม้กวาดที่ทำจาก สายรัดลังกล่องทั้งหลายแหล่นะครับที่เราไปซื้อของมานะครับ ครับนี่ก็คือสายรัดเก่าๆนะครับที่มัน ไม่ได้ใช้แล้วนะครับก็จะนำมาตัดมาผ่าเลยนะครับ เกือบจะ1 ฟุตนะครับ จะเริ่ม นะครับอันนี้คือก้าน ไม้กวาดนะครับก็จะมีตะปูตอกไว้เพื่อยึด นี้เราจะออกก่อนนะครับอันนี้เป็นด้าม เก่า อันนี้กำแรกเราจะเอาใส่ตรงนี้นะครับ ใช้ตะปูตอก ใช้ตะปู อันนี้ลักษณะของมัน ทำให้มันเป็นสองฝ่าย
ฟันรอง
ครับหลังจากที่ เราเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วเราก็จะแบ่ง อุปกรณ์ของเราออกเป็น กำๆนะครับเป็น ฟ่อนๆเล็กๆนะครับ ก็จะทำเป็นสองฝั่งนะครับสองฝั่ง เพื่อประกอบ แต่ละฝั่งให้เข้าหากันนะครับกำแรกก็จะเป็นกำใหญ่ก่อนนะครับเป็นกำใหญ่ก่อน ก็ จะให้เท่ากันนะครับกำที่เราใส่ประกอบครั้งแรกนะครับ กำถัดไปก็จะ มีปริมาณรองลงมานะครับรองลงมานิดหนึ่งนะครับ เราจะทำฝั่งละ4กองนะครับ4กองนะครับฝั่งซ้ายและก็ฝั่งขวานะครับ ก็จะทำเป็นกำเล็กๆถัดไปจนถึงกำที่4นะครับ ครับเราก็จะเริ่มแล้วนะครับเริ่ม ประกอบนะครับ เริ่มถักนะครับขั้นแรกเราก็จะใช้ เชือกตรงนี้นะครับที่เชือกถักตรงนี้ เราก็จะยึดติดกับก้านไม้กวาดก่อนนะครับโดยใช้ ตะปูเล็กๆนะครับตะปูเล็กๆ แล้วก็ ฝังลงไปในก้านไม้กวาดนะครับเพื่อเราจะได้ถักให้แน่นๆนะครับ ตอกตะปูลงไปนะครับเพื่อให้มันแน่นๆนะครับให้แน่น หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มถัก เราจะถักออกเป็นสองฝั่งนะครับฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับ ฝั่งซ้าย ฝั่งขวาที่มันเท่าๆกันนะครับ กำแรกขึ้นมาแล้วนะครับกำแรก ใส่ตรงนี้ เอาหัวแม่โป้งหนีบไว้ แล้วก็ใช้เข็ม ซอยเอา เศษ ที่เราอยู่ข้างล่างสุดเนี่ยนะฮะ สอยมาเลย สอยด้านล่าง รวบกับข้างบนนะครับ อันนี้กำแรกเสร็จแล้วนะครับ กำแรกฝั่งนี้ รอบไว้เฉยๆก่อนนะครับแล้วก็กำที่สอง กำแรกของอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งนี้นะฮะฝั่งนี้เราเสร็จแล้ว เราก็เอากำแรกของอีกฝั่งหนึ่งมา แล้วก็เอาใส่ตรงกันข้ามกับฝั่งแรกนะครับ พอใส่เสร็จแล้วก็เอาเชือกตรงนี้ สอด ใต้ เศษ หญ้าฟางนะครับถ้าเป็นหญ้าฟาง หญ้า ดอกหญ้าอันนี้เป็นพลาสติกของ สายรัดของนะครับ สอด ใต้ๆเลยตรงนี้นะฮะ สอดออกมาทั้งหมดเลยตรงที่กำนี้วางอยู่นะครับ ก็จะได้ลักษณะสองข้างนะฮะสองข้าง ต่อไปกำที่สองนะครับกำที่สองของอีกฝั่งแรกนะฮะ เราก็จะเอาตรงนั้นนะฮะ กำที่สอง ทับลงไปเลยนะครับทับลงไป แล้วก็หัวปุ้งหนีบไว้ก่อน
ครับส่วนกำถัดไปก็ทำเหมือนกับกำแรกนะครับ เวลาเรามาใส่แล้วก็เอาหัวไม้โป้งสายกดไว้แล้วก็แทง ครึ่งของกำแรกที่ใส่นะครับแทงครึ่งหนึ่งนะครับอย่าแทงทั้งหมดนะครับเพื่อยึดติดต่อกันนะครับ ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับทำ ตรงกลางนี้เราจะทำกระดูกงูนะครับ ตรงนี้เราก็จะซอยเอา สายรัด ที่เราผ่าไว้นั่นนะ เพื่อทำกระดูกงูตรงกลางตรงนี้นะครับซอยเข้ามา ก็จะทำลักษณะนี้ไปเรื่อยๆนะครับ กำถัดไปก็จะทับ กำแรกนะครับกำที่สองทับกำแรก เสร็จแล้วก็ จะ แทง ครึ่งของกำที่ใส่ก่อนหน้านั้นนะครับแทงครึ่งเดียวนะครับแทงครึ่งเดียว แทงครึ่งหนึ่งเพื่อให้ยึดติดกันต่อเนื่องกันนะครับ ตรงกลางนี้ก็ ทำกระดูกงูอีกนะครับ ซอยเอา หญ้าฟางอยู่ข้างล่างนะครับ ซอยขึ้นเลยเพื่อยึดติดกับ เพื่อยึดติดไว้เพื่อจะทำ กระดูกงูนะครับเพื่อความสวยงามนะครับความจริงเรา ถ้าหากว่าเป็น ไม้กวาดใหญ่ๆกว่านี้นะครับก็จะทำเป็นประมาณสัก6กระดูกงูก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่ แต่ตรงนี้เราทำ แค่4กระดูกงูนะครับ4กระดูกงู ก็ทำเหมือนขั้นตอนแรกนะครับพอใส่แล้วก็เอาหัวไม้โป้งซ้ายกดไว้แล้วก็แทงครึ่งกลางแล้วก็ ร้อยเชือก อ้อมกลับขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็จะทำกระดูกงูก็คือจะแทงตรงที่เชือกไขว่ครั้งแรกนะครับไขว่ครั้งแรก ก็จะแทงในลักษณะนี้นะครับแทงตรงกลางแล้วก็ อ้อมกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ถ้าอยากจะให้แน่นก็ดึงให้แน่นๆนะครับดึงให้ตึงๆ ทำเหมือนเดิมนะครับแทงครึ่งกลาง แทงเสร็จแล้วก็ร้อย รัด ตึง ทำเหมือนขั้นตอนแรกนะครับอันนี้เราก็จะ ถักกระดูกงูต่อเนื่องกันมาจนสุดนะครับจนสุด เพื่อความสวยงามและก็มั่นคงนะครับมันจะ เกี่ยวเนื่องกันตลอดนะครับ มาแล้วกำสุดท้ายของ ฝั่งแรกนะครับฝั่งแรกที่เราทำฝั่งซ้าย มันจะเป็นลูกโซ่กันนะครับ มั่นคงนะครับ มันจะยึดติดกันมาตลอด ตรงนั้นก็จะทำกระดูกงูไปเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมนะครับตรงนี้ตรงกลางเพราะเราไม่ได้ใส่ยาฟาง พลาสติกนะครับฟางพลาสติก กำสุดท้ายของ ฝั่งซ้ายนะครับฝั่งซ้ายที่เราทำ พอเราใส่ครบจนหมดแล้วนะครับเราก็จะถักนะครับเป็นขั้นตอนการถัก ตรงนี้มันก็จะเริ่มสร้างกระดูกงูตรงนี้นะ มาแล้วทีนี้บรรจบกันตรงนี้ แทงลักษณะเดิมนะฮะ ทีนี้เสร็จหมดแล้วนะครับหมดแล้ว เราก็จะทำถักกันต่อไปนะครับ เราก็จะถักต่อไปเรื่อยๆนะฮะ
ถักกระดูกงูนะครับเพื่อความมั่นคง มันก็จะเป็นกระดูกงู ไม่ยากนะครับถักกระดูกงู สอด มันก็จะทำถัดกันไปเรื่อยๆนะฮะ แต่อย่าสอดผิดนะครับสอดผิดมันก็จะไม่สวย มันก็จะเป็นกระดูกงูมาเรื่อยๆนะฮะตอนนี้ ดึงให้แน่นนะครับเพื่อให้มันแน่น มันก็จะบานออกเรื่อยๆนะฮะ ตรงนี้ ก็จะสอดเหมือนเดิมนะครับสอดเหมือนครับสอดครั้งแรก สอดใต้เส้นตรงนี้ แล้วก็ มุดขึ้นตรงนี้นะ ก็คือทำต่อเนื่องกันมานะฮะ ก็สามารถที่จะนำไป สอนเด็กนะครับครูบาอาจารย์ รีไซเคิล ของเหลือใช้นะครับ เส้น เชือกไนล่อนที่เขา ผูกลัง กล่องโทรทัศน์กล่องทีวีที่ติดจากร้านมานะครับบางที ทางโรงเรียนนั้นมันมีของมามากมายนะครับ ก็เอามาสร้างประโยชน์ให้กับ โรงเรียนนะครับ ทนทานนะครับทนทานทนน้ำทนฝน รับประกัน10 ปีนะครับ สวยงามไหมครับ ใช้งานได้นะครับงานรีไซเคิลอันนี้ก็เป็นท่อ PVC นะครับเอามาทำด้าม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อ จะได้ เป็นสัญญาณในการบอก ทำคลิปกันต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนได้โชคดีครับ มีความสุขกับภารกิจประจำวันทุกๆคนนะครับ ขอบคุณครับและก็สวัสดีครับ